สวัสดีครับสมาชิกทุกท่าน วันนี้พ่อใหญ่มหานำเอาพระสมเด็จวัดระฆัง ที่มีวันณะนี่เหมือนผิวมะกอกสุกเลยนะครับองค์นี้ เป็นพระที่แห้งแกร่งมากๆนะครับแล้วก็เป็นเหมือนลักษณะการผ่าน การแช่น้ำมาพอสมควรนะครับองค์นี้ เข้าใจว่า สมัยโบราณเจ้าของเดิมก็คงจะแช่น้ำ นะครับแช่น้ำแล้วก็ ทำยาประมาณนั้นแหละครับ เพราะว่าพอตกทอดมายัง พวกเรา รุ่นลูกหลานก็ รู้ว่า นำมา ลง แล้วก็ นำมาออก นำมาปล่อย จนสืบทอดจนถึงพวกเรารุ่นต่อๆมาเนี่ย วันณะท่านก็เลยลักษณะเป็นแบบนี้นะ ลักษณะเลยเป็นแบบนี้ พระแท้นี่ก็ แท้ที่องค์พระแหละครับไม่ว่าจะผ่านกาลเวลามาแค่ไหนก็คือแท้นะครับ องค์นี้นี่แห้งแกร่งมวลสารนี่ลอยเลยทีเดียว เป็นจุดๆเป็นจ้ำๆเป็นหลุมเป็นบ่อนี่ก็คือผ่านการแช่น้ำนะครับตามที่พระมหากล่าวมาข้างต้นนะครับ พระสมเด็จนี่เขาไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับแต่ละองค์อ่ะ เจออากาศหนาวก็ยุบเจออากาศร้อนก็พองตัวเจอเหงื่อใครเจอความเค็ม เจอมวลอากาศที่ แผดเผาเข้ามาเนี่ยเขาก็เปลี่ยนแปลงไปเพราะว่าเขาก็เป็นธาตุทั้งสี่นะ ธาตุดินธาตุน้ำ นะธาตุลมธาตุไฟอ่ะนะ ก็อยู่ในตัวองค์พระนะ อยู่ในตัวองค์พระเหมือนเรานี่นะครับ ธาตุไฟเนี่ย ถ้าเรากินอาหารเข้าไปธาตุไฟไม่ทำงานแล้วก็ท้องอืดท้องเฟ้อนะ ธาตุไฟต้องทำงานธาตุลมเราก็ต้องหายใจให้ชีวิตอยู่ นะธาตุน้ำก็นี่แหละน้ำเมือกน้ำหนองน้ำหูน้ำตาน้ำลาย นะ แล้วก็เมื่อมี ธาตุน้ำ ธาตุลม ธาตุไฟแล้วก็ธาตุดินนะ ดินกระดูกหนังมังสานี่แหละคือธาตุดินนะ ดังนั้นนี่เขาก็เหมือนร่างกายเรานี่แหละครับอย่าไป กังวลให้มากนะดังนั้นเราอย่าไปยึดติดในบล็อกพิมพ์พิมพ์นั้นพิมพ์นี้ตำหนินั้นตำหนินี้ถ้ามีบล็อกพิมพ์ถ้ามีตำหนินั่นแสดงว่าปูนเรซินกาวแข็งตึบ ซิลิโคนเลยแหละเป็นร้อยปีอ่ะมันก็ไม่บุบสลายเหมือนเรา ไป แต่งหน้าเสริมจมูก นี่แหละครับเขาเอาซิลิโคนใส่อ่ะ เมื่อเราสิ้นไปเรา ฝังดินไป เนื้อเราหลุดหายไปหมดตามธาตุทั้งสี่แต่ว่าซิลิโคนยังอยู่นะ ดูได้เป็นพันปีเลยทีเดียวแหละซิลิโคนนั้นนะ ดังนั้นเราอย่าไปยึดติดในจุดตำแหน่งตำหนินั่นนู่นนี่นั่นนะ อันนั้นคือพวกโบราณนะ พวกที่กล่าวว่าหลงทางออกทะเล ผิดทางอันนั้นคือเป็นคำพูดของคนที่ไม่มีการศึกษาไม่ได้รู้เรื่องราวพระสมเด็จนะ เป็นเพียงพูดตามคำบอกเล่าของคนอื่นเพื่อให้ตัวเองดูดีเท่านั้นแหละนะเพื่อนๆดังนั้นพระสมเด็จเนี่ยเราต้องใช้เหตุผลต้องวิเคราะห์นะ ในยุคแต่ละยุคยุคต้นยุคกลางยุคปลายมวลสารแต่ละยุคก็ไม่เหมือนกัน นะ ในสมัยก่อนคนที่สร้างพระนี่ทำบล็อกพิมพ์มาเองก็มีนะ เอามวลสารมาเลยมาให้หลวงปู่ท่านเปิดเนตรบล็อกพิมพ์แล้วก็เสกมวลสารให้กดกันเดี๋ยวนั้นเลยก็มีนะ ดังนั้นแม่พิมพ์มวลสารที่เราไม่เคยเห็นแปลกๆก็อย่าคิดว่าจะไม่มีนะครับ อย่างองค์นี้เห็นไหมครับ เนื้อผิวมะกอกสุกนี่มวลสารนี่โอ้โห เม็ดแดงนี่เป็นหลุมเลยนะ อย่างนี้นะพระพักนี่เป็นวงดี เห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะอย่างเงี้ยแช่น้ำ จับนี่เย็นมือมากนะแห้งแกร่งมากนะองค์นี้ ดูแห้งแต่หนึกนุ่มนะแปลกไหมเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับ ดูแห้งกระด้างแต่จับไปแล้วนุ่มมือเย็นมือ นะ องค์นี้เดี๋ยวเราดูกันแบบ ชัดๆเลย จะให้ดูกันแบบใกล้ๆนะ อันนี้เม็ดหยกนะเขียวๆนี่หินเขียวหินหยกนะเพื่อนๆ เราดูไปพร้อมกันนะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังเนี่ยเห็นไหมครับมวลสารลอยเลยนะเนี่ยเม็ดหยกเนี่ย หินพุทธคุณนะครับ แต่ว่าพ่อใหญ่มหามักเรียกว่าก้อน ผงพุทธคุณ นะ หรือว่าเม็ดพระธาตุเม็ดแดงเม็ดใหญ่มากนะ องค์นี้ดูแล้วคลาสสิก เรามาดูแบบ ใกล้ๆกันนะเมื่อเราเห็นไกลๆนี่คือด้านหลังนะมาดูด้านหลังกันก่อนนะ เนื่องจากว่าคง สมัยก่อนเวลาเกิดโรคหรือว่าป่วยไม่สบายก็ไม่มีอัดไปหาหมอนะ ชาวบ้านฝั่งธนนะที่มาตำนานเรื่องเล่านะ ชาวบ้านฝั่งธนนะคงใกล้ๆวัดระฆังในย่านนั้นนะ เมื่อสิ้นหลวงปู่ไปแล้วเนี่ย เกิดอหิวาตกโรคขึ้นนะ ถ้าปัจจุบันก็เป็นโรคหานะเพื่อนๆโรคหา หรือว่าโรคโควิดนะ ปี61เราเป็นโควิดนะ วันที่2พฤศจิกายน61เป็นโควิดนะแรกๆก็ตายนะ คนที่เป็นนะรักษาไม่ได้ ตอนนี้รักษาได้แล้ว สมัยก่อนอหิวาตกโรคในยุคกรุงสยามต้นกรุงรัตนโกสินทร์ใหม่ๆเนี่ยก็คงจะ เป็นแล้วคงจะลำบากนะ ชาวบ้านก็ฝันเห็นหลวงตาแก่ๆใส่จีวรคร่ำคร่า มาบอกให้เอาพระที่ให้ไปนี่มาแช่ฝนทำยานะ ชาวบ้านจึงพูดคุยกันว่าชรอยจะเป็นสมเด็จแน่นอน ก็เลยเอาสมเด็จที่ท่านให้ไปนี่มาแช่น้ำฝนทำยาดื่มกินชโลมร่างกายก็หายจากอหิวาตกโรคขึ้นนะเพื่อนๆนี่คือเรื่องเล่านะ จึงมีสมเด็จเหมือนลักษณะองค์แช่น้ำฝนข้างทำยาเนี่ย โดยหลักก็เป็นอย่างนั้นนะปูนเปลือกหอยก็ทำยาได้นะ เป็นหนึ่งในสมุนไพรยาจีนนะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็เอามาเผาแล้วก็บดเป็นปูนเคี้ยวหมากนะ โอ้โห คนแก่เราสมัยก่อนเคี้ยวหมากนี่ฟันนี่ขาวนะไม่มีหรอกครับฟันปลอมดัดฟันนะอายุ 80-90 นี่ฟันยังเต็มปากอยู่เลย ก็เพราะเขามีสารไอโอดีนนะ เปลือกกุ้งเปลือกหอย เปลือกปูมีสารไอโอดีนนะพวก โภชนาการเขา นำเอาสารสกัดเป็นสารไอโอดีน เรียกแคลเซียมซิลิเกตแคลเซียมฟอสเฟตที่อยู่ในตระกูลของปูนเปลือกหอยนี่สกัดมาเป็นแคปซูล ขายให้ พวกเราไปซื้อมากินกันกระดูกผุกระดูกพรุนเห็นไหมก็สกัดมาจากปูนเปลือกหอยนี่แหละครับ พวกเปลือกหอยเปลือกปูเปลือกกุ้งอ่ะมีนะ ดังนั้นนี่เปลือกกุ้งเปลือกปูเปลือกหอยเรากินก็ไม่ตายหรอกครับนะ เพราะเป็นสัตว์ที่เรากินได้ เห็นไหมครับเนี่ย ดูคลาสสิกไหมครับ เม็ดของ เรียกว่าพระสงฆ์กอกำแพงนะครับเนี่ย เนื้อเขาเป็นไงฉ่ำไหมเพื่อนๆเนี่ย เป็นหลุมเป็นบ่อเกิดจากการแช่น้ำทั้งนั้นแหละครับเนี่ย คลาสสิกมากองค์เนี้ย ให้พวกเซียนเขาดูเนี่ยเขาก็ไม่ซื้อนะ เขาบอกว่าตำหนิไม่มีพิมพ์ไม่ชัดเจนนะซื้อมาก็ขายไม่ออกเขาก็ไม่ซื้อ เพราะอย่ามาไม่ได้เรียกพวกเซียนนะเรียกว่าพวกขายพระนะ เซียนพระต้องมีอุดมการณ์มีหลักการยึดมั่นในหลักธรรมาภิบาลเซียนเนี่ย เซียนก็คือเป็นภาษาจีนนะเซียนคือผู้รอบรู้ผู้บรรลุธรรมนะ สมัยก่อนพระที่ไปบรรลุในภูเขาในถ้ำที่ เชิงเขาหิมาลัยแถวประเทศจีนเนี่ยอยู่บนภูเขาในป่าเนี่ยเขาเรียกว่าเซียนนะ เซียน เล่าตือเราซือต้าซือหลวงจือทั้งหลายนะครับ เรียกว่าเซียนเป็นภาษาที่เรียกสำหรับคนที่บรรลุธรรมนะ แต่ชาวบ้านเนี่ยเอามาเรียกพวกที่เก่งพระดูพระเป็น ขายพระได้องค์เดียวอ่ะ ขายพระได้องค์เดียวตีตนเป็นเซียนนะเราเชื่อได้ยังไงนะ เอาพระที่คอเราไปให้ใครก็ไม่รู้ดูแล้วบอกว่าไม่แท้แล้วจิตตกเปล่าๆพวกเนี้ย ไม่ดีนะเราอย่าเอาพระเราไปให้ใครดู ถ้าเราไม่มั่นใจถ้าเราไม่ศรัทธาเขาจริงๆอย่าให้ดูนะพวกนี้ไม่มีองค์ความรู้อะไรหรอกครับ เห็นไหมครับนี่ เม็ดพระธาตุนะ เนื้อนี่มันวาวนี่ฉ่ำมากเลยนะเนื้อนี่เห็นไหมครับนี่ สุดยอดเลยนะเพื่อนๆนี่อย่างเงี้ยเม็ดพระธาตุ นี่คือด้านหลังนะ นี่คือด้านหลังเราดูด้านหน้า เห็นไหมครับนี่คือด้านหน้า เนี่ยเม็ดหยกเห็นไหมครับเป็นหยกเป็นหินเขียวเลยนะเพื่อนๆเนี่ย ถ้าองค์นี้ไม่โดนแช่น้ำนานเราก็จะไม่เห็นมวลสารลอยขึ้นมาขนาดนี้นะ เพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยคล้ายกับเป็นเปลือกไม้นะเพื่อนๆเนี่ย เปลือกไม้ที่กระเทาะออกไปหมดแล้วนะ เป็นคงเป็นเปลือกไม้เยื่อไม้อะไรสักนิดสักอย่างหนึ่งนะแต่ว่าเป็นเปียกไม้แน่นอนตรงนี้นะเพื่อนๆอันนี้เป็น เม็ด เป็นเม็ดพระธาตุนะครับที่แข็งเป็นหินแล้วนะนี่ อันนี้คือเปลือกไม้นะครับนี่แจมอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับนี่คือ หน้าอกท่านนะพระอุระนี่นะครับ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เม็ดแดง เม็ดแดงแล้วก็ชายจีวรบาง เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดหยกเม็ดทองคำครบนะครับองค์เนี้ย เพื่อนๆดูเนื้อด้านในนะครับ สวยไหมครับนี่ที่ท่านเป็นรูปเป็นบอกเกิดจากการแช่น้ำนะเพื่อนๆนี่ เนี่ย เม็ดแดงนะ เห็นไหมครับเม็ดแดง เราดูเกศเห็นไหมครับ เกศนี่ตกท้องช้างที่โบราณท่านบอกเห็นไหมเพื่อนๆเนี่ยเกศ ยุบไปหาพื้นพระเห็นไหมครับ ยุบไปหาพื้นพระเนี่ยเกศนี่ยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัด พาดผ่านซุ้มระฆังขึ้นไปนะ ดูข้างไหนก็จะโงโค้งลงพื้นพระนะ ดูอีกมุมนะเพื่อนๆเห็นไหมครับนี่ เขาจะยุบไปหาพื้นพระแล้วก็สะบัดขึ้นมาพาดผ่านซุ้มระฆัง นะครับ องค์นี้คลาสสิกหน่อยนะครับมีเหมือนกับเป็นเศษไม้นะเพื่อนๆ เนี่ยเป็นเศษไม้ ติดอยู่ในองค์พระนะครับนี่ บางองค์ก็เหมือนกับเศษจีวรนะเพื่อนๆเนี่ย มีหลายจุดนะที่เป็นเหมือนเศษไม้นะ นี่ก็เป็นเหมือนกับเศษไม้นะเพื่อนๆเห็นไหมครับ เพื่อนๆดูด้วยกันนะครับนี่ ของแท้นี่แท้ที่องค์พระนะครับ ไม่ว่าใครถือพระถ้าว่าพระแท้ก็เป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆ เศียรเล็กเศียรใหญ่เศียรบนห้างเศียรข้างถนนพวกเราชาวบ้านธรรมดา ถือนี่ถ้าหากว่าเป็นพระแท้ก็คือแท้นะครับ ความงามของท่านนะครับ เหมือนกับเป็นเสี้ยนไม้นะบล็อกพิมพ์ไม้นะองค์นี้ ดูใกล้ๆนะครับ เหมือนกับเป็นเสี้ยนไม้ นี่คือด้านหน้านะครับ เพื่อนๆดูด้านหลังนะครับทีนี้ดูด้านหลัง เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงบ้างครับนี่ดูด้านข้างอีกองค์นะครับ เห็นไหมครับนี่เม็ดหยก สวยมากเลยนะเพื่อนๆนี่เม็ดหยก สวยงาม เม็ดหยกเม็ดใหญ่มากนะองค์เนี้ย เพื่อนๆดูแล้ว เป็นไงบ้างครับถูกอกถูกใจก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องบ้านด้วยนะครับ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์แต่ถ้าให้แน่คอมเมนต์มาพูดคุยกันนะครับ สวัสดีครับ